สวัสดีค่ะ สวัสดีเดือนใหม่หัวใจว้าวุ่นนะคะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคน ทักทายทุกคนนะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ วันนี้นางฟ้าจะมาทำ topic น่ารักฟินๆนะคะ เป็นคลิปแรกของเดือนกันยา ก็ต้องเป็น topic ที่แบบว่าละมุนต่อใจนิดนึงนะคะ พลังงาน วันนี้มันเป็นพลังงานความรักจากใครหลายคนส่งให้ FC นางฟ้าเรามาดูกันค่ะว่า ใครอยากสารภาพรักกับคุณ ใครอยากสารภาพรักกับคุณนะคะ อ่านกันไปทีละใบนะคะ พลังงานของ 5 ดาบเป็นพลังงานของชาวธาตุลมค่ะ พลังงานของคนเกิดธาตุลม แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีเรื่องหลายสิ่งหลายอย่าง กวนใจอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างหล่อหน้าตาดีฮอตด้วยนะคะ มันเหมือนแบบ บางสิ่งที่เขาคิดมันไม่รู้ว่าเขาตอบโจทย์คุณหรือเปล่านะคะ หนุ่มน้อย ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้คนหน้าตาดีหล่อ คิดไม่ตกคิดแล้วเครียดหัวจะปวด เก็บไว้นานและความรู้สึกข้างในมันจะระเบิดมันจะแตกทะลักแล้วนะคะ คนที่อยาก <coughs> สารภาพรักกับคุณเป็นหนุ่มน้อย หมายเลข5ก็อาจจะเกิดวันที่ 5 วันที่ 15 ได้ ชาวธาตุลม อยากสารภาพรัก อยากอ้อน อยากได้บางสิ่งบางอย่างจากคุณ คุณเคย support offer ให้อะไรเขาไปหรือเปล่า ตอนนี้เขาเลยรู้สึกว่า เธอ คิดถึงมากเลยนะ ของขาดสุดๆเลยมาหาหน่อยมาเจอหน่อยนะคะ ความรักแฝงไปด้วยความ <coughs> รักที่แฝงไปด้วยผลประโยชน์ที่มันซับซ้อนจากใครคนหนึ่งถึงคุณนะคะถ้าคุณฟังมาถึงจุดนี้คุณน่าจะเข้าใจ ถ้าคุณได้ดีลกับรุ่นน้องหรือรุ่นเดียวกัน ชาวธาตุลมนะคะ อยากสารภาพรักกับคุณค่ะ ไปต่อค่ะ ใครอยากสารภาพรักกับคุณมากตอนนี้ King of Cup เป็นคนที่จิตใจดีสายบุญ เป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งสงบด้วย ตัวตนของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ดิวกับหนุ่มน้อยสาวน้อยธาตุลม ความนิ่งของคุณมันทำให้เขาเหล่านั้นรู้สึกเหมือนแบบว้าวุ่นว่นเว้อ มันเป็นความรู้สึกว่าแบบ พี่ครับ พี่น้ำครับ เมื่อไหร่พี่จะว่าง เมื่อไหร่พี่จะแบบเคลียร์พลังงาน เมื่อไหร่พี่จะแบบให้โอกาสผมมาเจอมาหามา take action นะคะ เขาเหมือนแบบมีความว้าวุ่นหลายสิ่งอย่างร้อนใจ อยากพูดความในใจอยากเคลียร์สภาวะทางความรู้สึกที่เขาเก็บกดอัดอั้น มันทะลักจุดแตก มันเหมือนแบบ คุณยิ่งนิ่งเขาก็ยิ่งรักคุณ คุณยิ่งเงียบ คุณยิ่งแบบทำเป็นไม่สนใจ มันยิ่งดึงดูดต่อมความแบบอยากจะแบบ take action ของเขามากๆนะคะ คุณที่เข้ามาฟังอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อาจจะดีกับชาวธาตุลม มีหนุ่มน้อยสาวน้อยธาตุลม เป็นคนที่คิดเยอะวิตกกังวล แล้วก็เหมือนแบบกลัวว่าคุณแบบ จะผลักไสไล่ส่งไม่สนใจเขาด้วยบริบทที่เขามีในความสัมพันธ์ หรือคุณอาจจะเคย support offer เขาแล้วเขาเหมือนแบบ ต้องการการ offer ทางร่างกายจิตใจแล้วก็ค่าใช้จ่ายจากคุณหรือเปล่า ดูสิ นอกจากสารภาพรักแล้วยังมีความต้องการทางแพทย์สูง มีความต้องการทางแพทย์สูง พลังงานของ Devil พลังงานของ Devil 5 ดาบ King of Cup คุณอาจจะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาก็อายุเท่านี้หน้าตาก็ดี มีแบบเสน่ห์ดูดีดึงดูด แต่ทำไมเขาถึงมา ชอบคุณ มารักคุณ มาตกหลุมสวาทของคุณ คุณกับเขาอาจจะต่างกันลิบลับ คนคนนี้อาจจะเป็นแบบคนที่ ใช้ชีวิตเหมือนแบบสุดโต่งกินดื่ม drink เฮฮาปาร์ตี้ ส่วนคุณอาจจะเป็นคนที่แบบอยู่บ้าน introvert ปลีกวิเวกไม่ได้ออกไปไหนนะคะ เขาเลยรู้สึกว่าไม่รู้สิ ความต่างอ่ะมันเป็นความ match ที่ลงตัวนะคะ พลังงานของเขานั้นรู้สึกว่าการได้อยู่กับคุณมันทำให้เขาใจร่มสงบขึ้น และบางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะไม่ได้พูดว่าแบบเป็นห่วงนะคิดถึงนะดูแลตัวเองด้วยนะรักนะ คุณอาจจะไม่ได้เคยพูดคำนี้ เขาอยากได้ยินคำว่ารักจากปากคุณด้วยนะคะ คนที่อยากสารภาพรักกับคุณนะคะ เลข 15 ชัดมาก 15111317 นะคะ 11151317 คนที่อยากสารภาพรักกับคุณ หมายเลข 15 มีผลกับคุณกับเขามากๆเลย คุณกับเขาอาจจะไม่ได้เจอกันมา 15 ชั่วโมง บางคนก็ 15 วันแล้วนะคะ เขาเลยรู้สึกเธอเมื่อไหร่จะว่าง เมื่อไหร่จะมาเจอมาหา เมื่อไหร่จะเรียกใช้ พร้อมบริการคุณแบบเต็มที่เลยนะคะ <coughs> ไปต่อค่ะ ใครอยากสารภาพรักกับคุณดูสิธาตุลมอีกแล้ว คนสวย คนใจดี คนเก่ง คนที่มี passion ด้านร่างกาย คนที่สื่อกับคุณทางจิตวิญญาณ passion ด้านร่างกาย คุณกับเขาอาจจะเคยมี something someone อาจจะเคย skinship 18 บวกกันแล้ว สิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่เขาได้ สิ่งที่คุณให้มันตอบโจทย์ มันเป็นสเปค มันดึงดูดนะคะ มีหนุ่มน้อย สาวน้อยธาตุลมเมถุนตุลกุมอยากสารภาพรักกับคุณพี่ คุณพี่ธาตุน้ำหรือเปล่า ก็ไม่รู้สินะ บางสิ่งที่คุณคิดว่าแบบก็อย่างที่บอกอะค่ะ น้องคะอายุน้องเด็กมากเลยยังไม่ถึง 30 เลยยังฮอตยังแบบใช้ มัญญาร้อยเล่มเกวียน ใช้เสน่หามนตรากับผู้คนได้มากมาย ปล่อยพี่ไปเถอะพี่แก่แล้วพี่สวแล้วนะคะ คุณอาจจะแบบโทษว่าเออตัวเองแก่แล้วไม่เหมาะสมกับเขา มันดูไม่ดีเดินด้วยกันแล้วมันจะดูแบบ เหมือนพี่สาวเหมือนแม่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยแบบเฮ้ยอย่าคิดอย่างนั้นดิคุณโคตรหน้าเด็กเลย คุณหน้าเด็ก คุณน่ารัก คุณเซ็กซี่ คุณเร้าใจ คุณดึงดูด แล้วมันทำให้คนคนนี้ตกหลุมรักคุณแบบ โงหัวไม่ขึ้นเลยค่ะ Devil the Fool หัวจะปวดคิดถึงทุกวัน สิงในหัวตลอดเอาออกจากหัวไม่ได้เลย คุณทำอะไรใส่เขาเนี่ย หลับตาก็นึกถึงหน้าคุณ คิดถึงสิ่งดีๆที่คุณมอบให้ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ ใจดีสายเปย์ ให้พี่คนนี้นั้นมีแต่ให้เขาเลยรู้สึกว่าการให้ของคุณน่ะมันทำให้เขามีความสุข มันทำให้เขาสุขสบาย แล้วตอนนี้เขาอยากได้อะไรมากมายจากคุณเยอะแยะเลยนะคะ มันก็ยังออกมาเป็นความรักที่แฝงไปด้วยผลประโยชน์นะคะ ถ้าคุณมองว่าเด็กคนนี้หนุ่มน้อยคนนี้แบบต้องการแค่แบบมี something กับคุณดูแลคุณไม่ได้ คุณก็นิ่งเงียบต่อไปนะคะ แต่ว่าเขานั้นก็มีความวู่วาม มีความวอแวร์ มีความแบบว้าวุ่นกับคุณมากๆเลยนะคะ ยอมใจ <coughs> ยอมใจคนที่อ่านไพ่ได้เกิน 30 นาทีโดยไม่มีการแบบว่าพักเบรกเลยนะ เก่งมากเลยนางฟ้าไม่เคยทำได้เลยค่ะ พลังงานมันจะตันน่ะ มันแล้วแบบเสียงมันก็จะหาย ดูสิ คนที่อยากสารภาพรักกับคุณAngel Number ก็ 11 ผู้หญิงผู้ชายหมายเลข 11 หมายเลข 1 เขาอาจจะเกิดเดือนมกราเดือนพฤศจิกาได้ เขาอยากให้สิ่งดีๆกับคุณ เขาอยาก มอบพลังงานบวก บางคนนะคะอาจจะสารภาพเป็นแบบเงินอะไรเงี้ย เธอเราโอนตังให้เธอ1,000 100 10,000นะ เนี่ยมันเป็นความรักที่ฉันให้เธอ แล้วก็เธอเอาไปซื้อขนมนมเนยกินนะนะคะ คนที่สารภาพแฝงมาด้วยผลประโยชน์ที่มอบให้คุณ เขาอาจจะเป็นคนรวยใจดีมีแต่ให้ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เขามีความ Devil สิ่งที่เขาให้มันก็แฝงไปด้วยผลประโยชน์นิดๆ ก็อาจจะดักอยู่ใกล้ๆคุณ อยากจะแบบนัวเนียนัวเนียกับคุณ หรือมี passion กันด้านร่างกาย สิ่งที่พี่ให้น้อง มันเป็นความต้องการจากใจของพี่ แล้วน้องให้อะไรพี่บ้างได้ไหมอะ ขอกอดขอ อยู่ใกล้ๆ มุดกันสิงกันมี passion กันได้ไหมนะคะ มันเป็นพลังงานความ Devil ที่ไม่ได้ 100% ว่าแบบรักโดยไม่มีข้อแม้ มีข้อแม้ค่ะ อยากได้คุณค่ะ คนที่อยากสารภาพรักกับคุณ 11 15 นะคะ ธาตุดินธาตุลมออกมาดินลมน้ำนะคะ ราศีชัดๆก็มีพฤษภมังกร เมถุนตุลกุม ไปต่อค่ะ ใครอยากสารภาพรักกับคุณ Eight of Wands คนที่มีบุญจิตใจดี คนที่ ไม่ชอบอะไรที่มันผิดศีลธรรม คนที่ยึดมั่นถือมั่นใน passion ในการใช้ชีวิต คนที่มี mindset ในจิตวิญญาณ เขาอาจจะเป็นคนที่บอกเล่า 90 เรื่องราวให้คุณรู้นะคะ เขาอาจจะสอนคุณในการแบบใช้ชีวิต น้องต้องแบบ เป็นคนให้นะ ผู้ให้ผู้สร้างอะไรแบบนี้เขาอาจจะสอนเรื่องจิตวิญญาณ สอนเรื่องธรรมะธรรมโมกับคุณนะคะ พลังงานของคนคนนี้เป็นคนที่สงบมากๆเลย ก็อย่างที่บอกความต่างมันชัดเจนมาก คุณอาจจะเป็น คนที่อายุไม่เกิน 35 แบบมีความแบบล้ำสมัยตามเทรนด์อินแฟชั่น อินกับโซเชียล แต่เขาเป็นคนที่แบบปล่อยวาง แต่รวยอ่ะ เป็นคนที่ปล่อยวางนิ่งสงบร่ำรวยนะคะ เขาเลยรู้สึกว่า น้องต้องเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณ เรื่องความเงียบ เรื่องการไม่กระตกกระตาก บางทีคุณอาจจะงงว่า อ้าว แล้วไม่ชอบเราทำไมอ่ะ ถ้าเธอจะแบบนิพพานขนาดนั้นนะไปบวชเลยไป ไม่รู้สินะ คุณก็เป็นพลังงานน่ารักตะมุตะมิบ้าง เวลาที่เขาแบบอยากเบรก อยากออกมาจากห้องพระ อยากออกมาจากพลังงานตรงนั้นนิ่งเงียบนะคะ มันเป็นความต่างที่ลงตัว คนที่อยากสารภาพรักกับคุณนะคะ มีทั้งพลังงานของคนผู้ใหญ่ใจดี สว สูงวัย 40 50 60 เลี้ยงดูปูเสื่อ มอบสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณ ใจดีสายเปย์โอนไว สอนเรื่องธรรมะ สอนเรื่องจิตวิญญาณ เรื่องเซนส์กับคุณ หรือบางคนอาจจะเคย ไปทำบุญ พาคุณไปทำบุญที่นั่นที่นี่นะคะ เขาอยากสารภาพว่า เนี่ยรู้ไหมที่เราพาเธอไปทำบุญวัดนั้นวัดนี้ เพราะว่าชาติหน้ามีจริงหรือไม่เราไม่รู้ เรารู้ว่าเราอยากเจอเธอทุกภพทุกชาติไปเลย เขาเชื่อเรื่อง soulmate twin flame เขาเชื่อว่าคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันไปได้ เขาเชื่อว่าคุณคือ ของขวัญจากจักรวาล คุณคือ soulmate คู่แท้ที่เราได้มาเจอกัน เขาเชื่อว่าทุกสิ่งอย่างมันไม่มีเรื่องบังเอิญ มันถูกกำหนดมาแล้วว่าต้องเป็นคุณเท่านั้นนะคะ ที่ทำให้เขาถลำดำดิ่งได้ขนาดนี้ กับคนอื่นเขาเฉยๆ ไร้อารมณ์ เป็นพระอิฐพระปูน เป็นแบบว่าเสาไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย แต่กับคุณนี่มันทำให้เขาว่าโอ้ แบบแค่คิดถึงก็แบบว่าขนลุกชูชันขนตั้งเลยแบบนั้นนะคะ คุณเป็นพลังงานความ dark devil ที่เข้ามาสอนให้เขาตื่นรู้ว่าแบบ เอ้ย ถ้ายังไม่ถึงจุดนั้นน่ะ เราก็ต้อง balance พลังงานนะ คือคุณ เข้ามาทำให้เขาเติบโตว่าแบบคนเราอะถ้ามันมีความรักเราก็ต้องรักษาไว้ คนเราเมื่อมีความต้องการมันก็ต้องปลดปล่อย คนเราเมื่อการมีการรับมันก็ต้องให้ที่เท่าเทียม คุณทำให้ผู้ชายคนนี้ผู้ใหญ่คนนี้ตื่นรู้แล้วก็เข้าใจในบริบทในการใช้ชีวิตที่เหลืออยู่มากๆ ถ้าเขาอายุ 40 50 60 70 บางคนอายุเยอะแล้ว เขาจะเหมือนแบบ balance พลังงานดี คุณมาเสริมทำให้เขาหนุ่มขึ้นสาวขึ้นหรือพลังงานความบริสุทธิ์ความน่ารักความ baby virgin ของคุณน่ะมันดึงดูดทำให้เขาแบบ อยากจะเป็นอมตะ อยากจะแบบไปโดบ กินยาอายุวัฒนะนะคะ เขาบอกว่าเมื่อก่อนนะเขาอะดูแก่มากเลยอะชอบกินของขมนั่งชมสาวๆชอบเล่าความหลังให้ลูกหลานฟัง แต่มีคุณเข้ามาทำไมเขารู้สึกปึงปังดึงดังเขารู้สึกว่าแบบอุ๊ยอยากจะแบบ ทำสีผมโกนหนวดนะคะ ไปทำฟันใส่ฟันปลอมทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อให้แบบดูดีเท่าเทียมคู่ควรกับคุณ คุณทำให้คนคนหนึ่งที่เคยแบบชอบกินขมนั่งชมสาวเล่าความหลังเปลี่ยนกระโดดขึ้นมาจาก ที่ที่เขาอยู่ ปล่อยความเชยออกไป ปล่อยความแบบว่าโอ้เขาเรียกว่าอะไรอะพระเจ้าเหาออกไปจากตัวกลายเป็นคนใหม่ new look นะคะ บางทีคนคนนี้ก็งงกับตัวเองเพื่อนฝูงเขาอาจจะตกใจอุ๊ยเธอไปทำอะไรมา เฮ้ย ลื้อไปทำอะไรมาทำไมลื้อดูหน้าเด็กหล่อขึ้นโอ้ดูผมลื้อสีดำสนิทเลยเมื่อก่อนผมขาวผมหงอกเขาก็จะแบบว่าก็มีแฟนเด็กอะไรแบบนั้นน่ะนะคะเขาก็ทำให้เพื่อนเขาแบบอยากมีแฟนเด็กบ้างจะได้หล่อแบบนี้นะคะ เขากลายเป็นไอดอลเป็น inspiration แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆ เพราะว่ามีคุณอยู่ในชีวิตเขาก็เลยเหมือนแบบว่า มีแฟนเด็กก็ต้องเด็กตามอะนะ เงินมีก็ต้องใช้ให้มันคุ้มอะทำสีทำฟันทำผมทำฟันทำหน้านะคะ คุณทำให้ใครคนหนึ่งเหมือนแบบอยากสารภาพรักกับคุณ คุณทำให้คนคนหนึ่งเหมือนแบบว่าโอ้รักล้นใจเลยอะความรักมันทำให้เราสวยขึ้นหล่อขึ้นมันเป็นเช่นนี้นี่เองนะคะดีมากเลย 11 13 17 15 19 นะคะ 18 12 นะคะ ไปต่อค่ะ ใครอยากสารภาพรักกับคุณมากๆ ธาตุลมนำโด่งมาก 16 18 12 16 18 หนุ่มสว สาวสว ต่อให้เขาถ้าหากว่าเขาไม่ได้แก่มาก ไม่ได้อายุแบบ 40 50 60 จิตวิญญาณเขาอาจจะเก่าแก่นะคะ จิตวิญญาณเขาอาจจะเป็นคนเชยๆ สมัยเก่า ชอบอะไรที่มันแบบชอบกินขนมไทย ชอบอะไรที่แบบโบราณ ชอบฟังเพลงลูกทุ่ง ฟังเพลงแบบว่า สตริงอะไรแบบนี้นะคะ หรืออาจจะเป็น เขาเป็นคนอารมณ์สุนทรี คนที่อยากสารภาพรักกับคุณเป็นคนที่อารมณ์สุนทรี ชอบน้ำตกภูเขา นั่งฟังเสียงน้ำ เสียงนก เสียงอะไรเขาก็มีความสุขอะค่ะ เขาอยากให้คุณรู้ว่า เนี่ย เวลาได้มารักคุณเนี่ย ทุกอย่างมันดู smooth ดูงดงามไปหมดเลย อยู่ตรงไหนก็รู้สึกเหมือนแบบว่า ดีไปหมดเลยอะนะคะ มันหอม มันหวน มันเหมือนแบบ มันเป็นพลังงานความรัก อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดใจให้ใครมาเนิ่นนานแล้วก็ได้ พอเขามาเปิดใจให้คุณ คุณก็ทำให้เขาเหมือนแบบตกหลุมพราง ติดกับดัก แล้วก็ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะคุณได้อย่างแยบยลแนบเนียนมากๆเลยนะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ ถ้าหากว่าเขาเคยบอกคุณว่าแฟนเก่า คนเก่า ภรรยาสามีเก่าเขาอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย คนร่ำรวย คนใจดี มีทุกสิ่งอย่างพร้อมแล้ว แล้วก็ไม่คิดว่าจะเปิดใจให้ใครอีกแล้ว ก็นิ่งๆเงียบๆ มีความสุขกับเพื่อนกับฝูงกับครอบครัว เขาเปิดใจให้คุณ เขาอยากบอกว่าคุณคือ the best เลยอะ คุณคือคนรักที่เขาอยากบอกรักทุกวัน ทุกคืนตื่นมาก็อยากจะแบบว่ารักนะไปทำงานแล้วนะ คือเหมือนแบบความรักที่มันสุมอยู่ข้างในอะค่ะ บางทีคุณอาจจะเห็นว่า อุ๊ย เขานิ่งเงียบอีโก้ หยิ่งจะตายนางฟ้าเขาไม่พูดหรอก พิกุลจะร่วง พูดคำว่ารักเนี่ยสงสัยหิมะจะตก โอ๊ย ต่อไปเขาจะพูดค่ะ รักจังเลย หวงจังเลย คิดถึงจังเลย ห่วงที่สุดเลยนะคะ เขาจะพูดจนคุณรู้สึกเอียนไปเลยค่ะ ในความว่ารักคิดถึงหวงห่วงของเขานะคะ เพราะว่ามันสุขล้นน่ะ มันอิ่มล้น มันปลื้มปริ่ม แล้วก็มันรู้สึกว่ามันเกิดขึ้นแล้วอะ ความรักที่ดีที่สุดก็คือเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ ละมุนมากเลยอะ ภายใต้ความรักมันก็มีความแบบว่าต้องการที่มันแอบแฝงไปด้วยการให้และรับที่เท่าเทียม คุณอาจจะมองว่าก็มีบ้างอะนางฟ้า เราก็แบบเอาตังเขา เขาก็กอดบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ตามนั้นเลยค่ะ แรงเสน่หาหรือว่าความต้องการของคนที่รักกันน่ะ มันไม่ต้องบอกใคร มันก็รู้กันสองคน ไม่ว่าจะต่างเรื่องอายุ ฐานะ ระยะทางใดๆ พอได้เจอกันมันก็ spark โดยแบบว่า โอ้ นะคะ มันฟิน มันฟูนะคะ นี่คือคนที่อยากสารภาพรักกับคุณมากๆเลยนะคะ ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้อาจจะเกิดวันอาทิตย์ วันศุกร์ วันอังคาร วันพุธได้นะคะ ไปต่อค่ะ ใครกันนะอยากสารภาพรักกับคุณมาก เลข 8 Infinity เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟราศีสิงห์ ที่ผ่านมาเขาอาจจะบ้างาน บ้าพลัง ทำหลายสิ่งหลายอย่าง พอมองกลับมาที่คุณแล้วอะเขาอาจจะมีตังค์มีอะไรแล้ว เขาเลยรู้สึกว่าการแบบชวนคุณออกเดทดินเนอร์ทานข้าวเปย์คุณเนี่ย มันอาจจะเป็นความง้อหรือว่าการขอโอกาสที่มันแบบว่าฟินฟู คนที่อยากสารภาพรักกับคุณเพิ่มมาอีกหนึ่งคนเป็นคนเกิดราศีสิงห์ปีขาลได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนเก่งเรื่องงานเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง แล้วก็เป็นคนที่มีระยะทางในความสัมพันธ์กับคุณด้วย หรือพลังงานบางคนอาจจะเป็นคนที่นิ่งเงียบหายไปจากคุณสักพักหนึ่ง เขาอาจจะกลับมาด้วยความว้าวุ่นแล้วก็ passion ความแบบอยากรู้เรื่องของคุณที่มันอยู่ในหัวใจว่าคุณยังคิดถึงเขายังรักเขายังต้องการเขาหรือเปล่า ใครบางคนอาจจะ take action มาหาคุณใน 8 ชั่วโมง 8 วันนี้ แล้วก็บอกคุณว่าคิดถึงมากๆเลยนะ อยากเจอที่สุดอะ เอาตังค์ไหมเดี๋ยวให้ตังค์นะคะ ราศีสิงห์นะคะ 18 11 ได้นะคะ พลังงานของเขานั้น อิ่มล้นสุขล้นเลย ทุกๆ ครั้งที่เขาบอกกับตัวเองว่าแบบโอ้รักคุณจังเลยอะเดี๋ยวจะแบบทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณน่ะมันก็ยิ่งแบบกระเตื้องไปหนุนนำให้บารมีของเขาสูงขึ้น บางคนคุณอาจจะเข้าไปเป็นคู่บุญคู่บารมี แบบแค่เขานึกถึงคุณไฟในการทำงานไฟในการหาเงิน เงินงานปัง เพราะว่าแบบคุณเข้าไปหนุนดวงหนุนบารมีให้เขานั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานของคนที่อยากสารภาพรักกับคุณมากๆเลย ปีนักษัตริย์มีขานมะโรง ขานมะโรงฉลูหมูไก่นะคะ แล้วก็มีชวดได้นะคะ happy ฟังเพื่อความบันเทิง แล้วก็เดี๋ยวเจอกันราศีสิงห์คืนนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ